สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot with mol นะคะ กลับมาเจอกับแม่หมออีกครั้งค่ะ วันนี้แม่หมอกำลังจะทำนายความรักความสัมพันธ์และการเงินให้กับชาวราศีกรกฎหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนจนถึง ยี่สิบสาม กรกฎาคมค่ะ ช่องนี้เราเน้นตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกท่านสามารถตรวจเช็ควันเกิดของท่านได้ว่าอยู่ในราศีใดใต้คลิปนี้นะคะ แม่หมอได้เปิดไพ่ทั้งห้าใบไว้ให้แล้วนะคะ ซึ่ง เอ่อเป็นไพ่รายสัปดาห์จะมีผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ สาม มีนาคมค่ะ และถ้าท่านใดต้องการสนับสนุนแม่หมอสามารถทำได้โดยใช้แอปพลิเคชันธนาคารของท่านสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะ ส่วนไพ่ด้านล่างทั้งห้าใบเนี่ยเป็นไพ่ Clarify เฉพาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะ เรามาเริ่มจากเรื่องการเงินกันก่อนเลยนะคะ ไพ่สองใบนี้คือไพ่ประจำตัวของคุณ ไพ่สองใบนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายก็คือไพ่สรุปนะคะ จริงๆแล้วนะคะก็คือ เอ่อ แม่หมอมีความรู้สึกว่าไพ่ใบนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ของคุณก็ได้นะ ถึงแม้จะเป็นเรื่องการเงิน เพราะว่าดูทั้งหมดโดยรวมแล้วอะดูเหมือนว่าจริงๆแล้วคุณมีปัญหาด้านการเงินอยู่นะคะ ไพ่ใบนี้อาจจะเป็นของเขาก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นหมายถึงผู้ใหญ่นะคะที่ เอ่อ คุณยังคอยมีผู้ใหญ่นะคะ คอยให้ เอ่อ สนับสนุนคุณอยู่นะคะ ทางด้านการเงินเนอะ คุณก็เลยเหมือนว่า ยังคงผ่าน เอ่อ ปัญหาทางด้านการเงินมาได้เนาะ แต่ว่าไพ่ประจำตัวใบที่สองของคุณเนี่ยหมายถึงว่าตัวคุณน่ะถ้าหวังว่าจะได้แบบ เงิน เดี๋ยวจะต้องมา เดี๋ยวจะต้องเข้ามาสิ ปรากฏว่ามันไม่ได้เข้ามาอย่างที่คุณคิดนะคะ ในช่วงตอนนี้เนาะ ส่วนถึงจะสิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ ก็คือว่าเป็นไปได้ว่าคุณเนี่ยอาจจะหมดแรงนะคะ หมดแรงกระทันหันนะคะ หรือว่าแบบ เอ่อ อาจจะมีการป่วยได้เนาะ อาจจะแบบว่านอนไม่พอเครียดในตอนกลางคืนนะ แล้วก็มันก็เลยทำให้คุณแบบ หมดแรง แต่ยังไงก็ตามคือคุณพยายามอยู่เนาะ พยายามที่จะแก้ไขปัญหาการเงินอยู่นะคะ แต่ว่าต้องคอยระวังนิดนึง เพราะว่า เอ่อ คือเรื่องความเครียดอะ มันจะส่งผลกับคุณทุกๆด้านเลยนะ แล้วก็พอคุณเครียดเรื่องเงินเนี่ย มันก็จะทำให้สุขภาพคุณแย่ พอสุขภาพคุณแย่คุณก็ไม่มีแรงทำงาน แล้วพอคุณไม่มีแรงทำงานนะคะ เอ่อ งานมันก็เลยเหมือนแบบ เอ่อ การพัฒนาของเรื่องงานของคุณมันก็เลยไปได้ช้าๆนะคะ ช้ามาก พอมันเป็นแบบนี้มันก็เลยคุณไม่มีผลงานรายได้ก็เลยไม่เข้าเนาะ มันก็วนกันไปแบบนี้นะคะ แล้วพอแบบรายได้ไม่เข้าคุณก็เครียดนะคะ ก็เป็นวงจรอุบาทกันไปเนาะ อืม ก็ให้ระมัดระวังนิดนึง ก็แม่หมอแนะนำว่าช่วงสัปดาห์นี้เนี่ย อย่าคาดหวังอะไรเกี่ยวกับการทำงานที่ได้ผลเลิศหรือว่าจะได้เงินทองเข้ามาในช่วงนี้เนาะ ก็คือแค่ประคองให้มันผ่านไปได้เนี่ยก็จะโอเคแล้วนะคะ เอ่อ อย่าทำให้ตัวเองเครียดจนเกินไป เพราะว่าบางทีมันเป็นผลของดวงดาวเฉยๆเนาะ ก็ถ้าเกิดแบบเราอดทนสัปดาห์นี้ผ่านไปเดี๋ยว เอ่อ มาดูกันใหม่สัปดาห์หน้าก็อาจจะดีขึ้นก็ได้นะคะ ก็ รักษาสุขภาพกันด้วย อย่าปล่อยให้ความเครียดเนี่ยส่งผลกระทบในทุกๆด้านนะคะของคุณนะคะ อืม ทีนี้เราจะมาต่อกันด้วยเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ถ้าสิ่งที่แม่หมอกำลังจะพูดไปอ่ะไม่ใช่เรื่องราวความคิดความรู้สึกของคู่ของคุณที่มีต่อคู่รักของคุณก็อาจจะเป็นเรื่องราวสลับกัน คือหมายถึงว่าเป็นความคิดความรู้สึกของคู่รักของคุณที่มีต่อคุณนะคะ เรื่องราวสลับกันได้แล้วก็สลับกันได้ทุกใบด้วยนะคะ อ่า ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะว่าใบไหนเป็นของคุณกันแน่นะคะ อืม ชาวกรกฎนะคะ ก็คืออ้ออีกเรื่องนึงค่ะ ก็คือถ้าท่านใดมีความสุขแฮปปี้ดีอยู่แล้วนะคะ กับ เอ่อ เรื่องความรักความสัมพันธ์ไม่จำเป็นจะต้องฟังแม่หมอนะคะ เพราะแม่หมอจะเน้น เอ่อ อ่านในกรณีที่มันเป็นแง่ลบนะคะ เพราะว่าคนดูดวงก็จะชอบดูเพราะว่ามีปัญหาในชีวิตรักเนาะ เอ่อ คุณเนี่ยนะคะ มีคนรักที่รักคุณมากเลยเนาะ รักแบบ รักเหมือนคุณแม่รักลูกอะ คือรักแบบไม่ ไม่ต้องการผลตอบแทนนะคะ แบบว่าทำทุกอย่างได้นะคะ เพื่อ เพื่อคุณเลยนะ คือเขาคนนั้นแบบเป็นคนดีมากๆเลยเนาะ รักคุณแบบไม่มีเงื่อนไข แล้วเขาเองเนี่ยเขาก็เหมือนแบบ จะให้แบบเป็นเพื่อนก็ได้นะ จะให้แบบ เขาไม่เป็นเพื่อนคุณเลยก็ได้ คือเขายอมทำทุกอย่างเพื่อคุณนะคะ คือเขาเป็นคนใจดีอะ แล้วก็ทำเป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่นด้วยนะคะ ทีนี้สำหรับตัวคุณเองอะ คือตอนเนี้ยตัวคุณอาจจะรู้สึกว่าแบบจริงๆแล้วคุณน่ะไม่ได้เจ้าชู้นะ แต่แบบ เอ่อ คือ เหมือนคุณรู้สึกแบบ มันเจ็บหรือว่าถูกเทได้นะคะ แล้วคุณเนี่ยก็ลังเลนะคะว่า คุณอาจจะยังเคยคิดเนาะถึงแบบเรื่องราวที่แบบ เอ่อ ความ ความรักที่มั่นคงยาวนานจนถึงแก่เฒ่าอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงที่คุณลังเลนะคะ คุณลังเลว่าจะอยู่ต่อหรือพอแค่นี้ดีนะคะ จะให้แบบ ถ้าอยู่ต่อก็คือจะได้ดูแลน้องแกะนะคะ ที่คุณรู้สึกว่าคุณเป็นเจ้าของ คือคุณ คุณเลี้ยงดูเขามานะคะ ก็คือแกะเป็นของคุณ ก็คือ คุณอยากดูแลเขา เพราะว่าเขาอะเป็น คุณรู้สึกมีความเป็นเจ้าของนะคะ คนที่คุณรัก แต่ว่าขณะเดียวกันถ้าเกิดคุณอยู่ต่อเนี่ย คุณก็กลัวว่าจะมีแบบอะไรสักอย่างหนึ่งมาทำร้ายคุณมาจิกคุณนะคะ อืม คุณก็เลยยังคงลังเลอยู่นะ ว่าจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ดีนะคะ ทีนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้เนาะ ก็คือว่าตัวคุณเนี่ยอยากจะสื่อสารกับเขา อยากจะไปหาเขา แต่ว่าคุณทำไม่ได้ภาระคุณเยอะเหลือเกินนะ อืม ความรักของคุณก็ค่อนข้างหยุดนิ่งนะ ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาก็คือจริงๆแล้วคุณ คุณยังคงจะต่อสู้อยู่นะ กับการที่แบบว่า คุณรู้สึกอายคนอื่นนะ กลัวคนอื่นแบบมาว่าคุณว่าแบบทำไมถึงคบกับคนแบบนี้ คุณสองคนไม่เหมาะสมกันเลยอะไรแบบเนี้ยนะคะ แม่ลูกกันหรือเปล่า หรืออะไรแบบนี้ ยกตัวอย่างเฉยๆนะ เอ่อ คือว่า คุณเนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลาที่แบบหยุดนิ่ง แล้วก็เหมือนจะปิ๊งไอเดียนะคะ หรือว่าเป็นช่วงที่แบบตาสว่างนะ แต่ว่าช่วงที่คุณตาสว่าง คุณก็เหมือนแบบยังทำอะไรไม่ได้กับความสัมพันธ์นี้ เป็นลักษณะที่ความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนหยุดนิ่งนะคะ ไม่มีการสื่อสารกันทั้งที่คุณอยากจะ อยากจะไปหาเขา อยากจะพูดคุยกับเขา แต่ก็ทำไม่ได้ ภาระของคุณยังเยอะอยู่นะ เอ่อ ภาระเนี่ยก็หมายถึงความกังวลนะคะ ของคุณในเรื่องต่างๆนะคะ ทีนี้อย่างที่บอกไปก็คือความกังวลของคุณเนี่ยในเรื่องของความรักก็ส่งผลกับสุขภาพของคุณด้วย บางคนนอนไม่หลับเครียดมากนะคะ แต่ว่าคุณก็ยังจะต่อสู้กับปีศาจในใจคุณอยู่นะ ปีศาจเหล่านั้นก็คือความแบบ เขาเรียกว่าอายคนอื่นบ้าง กลัวชาวบ้านนินทาบ้าง ความกลัวบ้าง กลัวว่าคนรักของคุณจะทำร้ายคุณบ้าง กลัวว่าจะถูกเทบ้างหรืออะไรแบบนี้นะคะ ก็คุณพยายาม อ่า ต่อสู้กับปีศาจนั้นอยู่เนาะ แต่ก็คุณที่พยายามต่อสู้เนี่ย เพราะว่าคุณน่ะรู้สึกว่าคิดถึงคนรักคุณ คิดถึงช่วงเวลาเก่าๆนะคะ ที่เคยมีร่วมกันแล้วคุณรู้สึกว่าแบบ คือคนนี้แหละที่ใช่นะคะ คนที่แบบเคยทำให้คุณมีความสุข ตั้งแต่สมัยที่คุณยังไม่มีอะไรเลยนะคะ จนตอนนี้คุณมี ทุกอย่างพร้อมแล้ว แล้วคุณก็เหมือนแบบอยากจะต่อสู้กับความกลัวในจิตใจของคุณนะคะ บางคนเป็นแพนิคเนาะ บางคนเป็น anxiety บางคนเป็นซึมเศร้านะคะ ก็พยายามจะต่อสู้กับโรคภัยเหล่านี้เพื่อที่จะ ไปหานะคะ คนรักของคุณ แต่ว่าโดยรวมแล้วก็คือไม่ว่าคุณจะต่อสู้ยังไงอะ อาการของคุณน่ะมันจะแบบ อืม มันจะ ดีขึ้นช้ามากๆนะคะ เพราะว่า เอ่อ คุณเองเนี่ยยังแบบ ยังติดอยู่ในใจเนาะ บางคนก็จะเป็นลักษณะที่อาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้นะ ที่มีความรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย ฉันเลือกได้ ฉันยังมีทางเลือกอีกเยอะ อะไรแบบเนี้ยนะคะ แบบไม่จำเป็นจะต้องคบกับคนนี้ก็ได้นะ เพราะว่าแบบจริงๆแล้วเนี่ย คือ คุณอาจจะเคยมองเขาว่าแบบเขาไม่ดีพอสำหรับคุณนะ หรือว่าคุณอาจจะโทษตัวเองว่าคุณไม่ดีพอสำหรับเขา แล้วก็เขาก็แบบมีทางเลือกอื่นๆอีกมากมายมากมายนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นคุณก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เอ่อ อันนี้ก็คือต้องแล้วแต่ว่า พิจารณาดูว่าฝั่งไหนเป็นไพ่ใบไหนเป็นของฝั่งไหนนะคะ เป็นของฝั่งคุณหรือฝั่งเขานะคะ ทีนี้มาดูกันต่อนะคะว่าตอนนี้คุณกับเขานะคะ รู้สึกเป็นยังไงนะคะ อ่า เมื่อกี้นะคะ ก็เป็นไปได้ว่าจะเป็นรักทางไกลคนต่างชาติ แล้วก็มีอะไรอีกนะ อ่า ก็จะมีเรื่อง เอ่อ ประมาณนี้เนาะ ทีนี้ขอจักรวาลนะคะ ช่วยบอกเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวกรกฎและ คนรักด้วยไพ่สัมพันธภาพห้าใบค่ะ อืม แม่หมอขอ clarify ไพ่ The Chariot ให้ใบหนึ่งนะ เพราะว่ามันตรงกันข้ามเลยนะคะ ความหมายมันได้แบบทั้งดีและไม่ดีนะ ช่วย clarify ไพ่ Chariot ด้วยค่ะ อืม สรุปว่าไม่ดีเนาะ <laughs> ก็คือว่า อืม ตอนนี้นะคะ ชาวกรกฎ มันสลับกันได้เนอะ แม่หมอขอให้สองใบนี้ของชาวกรกฎ ชาวกรกฎ สองใบนี้ของคู่รักของชาวกรกฎนะคะ อ่า มันก็อาจจะแบบสลับกันได้ คุณลองสลับกันเองนะคะ ตอนนี้ชาวกรกฎอะคือคุณรู้สึกว่าคุณแบบ คุณ คุณคิดเยอะนะ จริงๆคุณฉลาดนะ แต่ว่าคุณคิดเยอะ เอ่อ เป็นคนเจ้าวางแผนนิดนึง แต่ว่าพอเป็นเรื่องความรักเนี่ย คุณก็รู้สึกว่าคุณยังใช้ความคิดมากกว่าความรู้สึกนะคะ อืม แล้วก็คุณเองเนี่ย ตอนนี้คิดว่าแบบคุณเนี่ยสามารถเอาชนะ เอาชนะทุกอย่างได้นะคะ เพื่อที่จะแบบสุดท้ายเนี่ยก็คือกลับไปคืนดีนะคะ กับคนรักของคุณได้ แต่ว่าการเอาชนะของคุณอ่ะ คุณคิดว่าคุณแบบ คุณสามารถเอาชนะอีโก้ตัวเอง สามารถเอาชนะแบบความกลัวความอะไรแบบเนี้ยนะคะ แต่ว่าแม่หมอจะบอกว่าคุณคิดไปเองนะ คือจริงๆแล้วคุณเอาชนะไม่ได้นะคะ อ่า ทีนี้ไพ่ของคู่รักของคุณก็คือว่า อ่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนาะ ก็คืออาจจะเป็นเรื่องราวแบบการเข้าใจผิดหรือว่าความรักสามเศร้าเราสามคนเนี่ย อ่า ที่คู่รักของคุณเนี่ยเผชิญอยู่นะคะ มันความรู้สึกเจ็บปวดมันจะแบบค่อยๆพังทลายลงอย่างช้าๆนะคะ ยังไงก็ตามคือสำหรับเขาอ่ะ เขาก็ยังมีความรู้สึกว่าเขายังผูกพันกับคุณอยู่นะคะ แต่ทั้งคู่อ่ะ ด้วยความที่คุณรู้สึกว่าแบบความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นพิษอ่ะ มันเหมือนแบบ มันมีแต่ความเศร้าโศกเสียใจอะไรแบบเนี้ยนะคะ เอ่อ ตอนนี้สถานะทั้งคู่ก็เลยเหมือนว่าคิดว่าอีกคนหนึ่งอ่ะเป็นคนทิ้งไปนะคะ เดินจากไปจากความสัมพันธ์นี้เนาะ อืม ก็ประมาณนี้เนาะ ก็สู้ๆนะคะ ชาวกรกฎและคู่รักในรอบสัปดาห์นี้ อย่างที่บอกไปเป็น energy เพียงชั่วคราวก็อย่าเครียดมากเกินไปนะคะ อ่า ใบสุดท้ายแล้วค่ะ ขอจักรวาลนะคะ ช่วยให้คำแนะนำนะคะ ชาวกรกฎและคู่รักด้วยไพ่คำแนะนำหนึ่งใบค่ะ อะไรเอ่ย เขาบอกว่า love flow through you and to you นะคะ อืม จริงๆอ่ะ ก็คือแบบพลังงานอ่ะ เขากำลังแบบจักรวาลเนาะ จักรวาลเขาแบบพยายาม อ่า ส่งนะคะ ส่งผ่าน energy ความรักมาให้คุณ แล้วทีนี้เนี่ย ให้คุณลองพิจารณาไพ่เนาะ ก็คือว่าเหมือนแบบเขาเป่ามาอย่างงี้ใช่ปะคะ ทีนี้มันก็เลยเกิดอาการเหมือนแบบขึ้นขึ้นลงลงอ่ะ ขึ้นเป็นสึนามิเลยนะคะ เป็นสึนามิเนาะ ก็ อืม บางทีนะก็คือแบบคุณอาจจะรู้สึกว่ามัน มันไม่โอเคเลยอะไรอย่างเงี้ย ที่แบบความรักนี้มัน มันเป็นพิษสุดๆเนาะ ก็คือคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณเจอสึนามิเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเรือโคลงเคลงความรักไม่มั่นคงอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยที่มันเป็นแบบนี้เนี่ยเป็นเพราะว่า เอ่อ ที่คุณรู้สึกแบบถูกครอบงำถูกอะไรแบบเนี้ย ก็คือให้ลองคิดดูดีๆว่า เอ่อ มันเป็นแค่การลุ่มหลงนะคะ หรือว่ามันเป็นความรักกันแน่นะคะ ก็ลองพิจารณากันดูเนาะ อืม ก็ถ้าใครนะคะ ชอบการทำนายของแม่หมอรบกวน กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยค่ะ แล้วก็ขอบคุณล่วงหน้าทุกๆการกดไลค์ กด แชร์นะคะ เพราะว่าจะทำให้ เอ่อ อัลกอริทึมของ YouTube นะคะ ได้กระจายคลิปของแม่หมอไปให้คนอื่นได้เห็นเยอะๆนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ วันนี้แม่หมอลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ